สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็ค่ำแล้วนะคะค่ำแล้ว คิดว่าหกโมงแล้วนะคะคิดว่าหกโมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวป้านะคะ ก็จะ ก็จะเอาแกบนะคะ เอาแกบกบนะคะ เอาแกบกบก่อนนะคะนี่นะคะป้าก็แต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เยี่ยม แต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองแปลงเลยนะคะ ป้าก็จะเอาแกบนะคะเอาแกบ กบก่อนนะคะ นี่นะคะกระสอบแกบป้าอรเตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องรีบทำค่ะค่ำแล้วนะคะค่ำแล้วหกโมงแล้วนะคะหกโมงแล้วนะคะ เวลาขนาดนี้ก็หกโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าอรเอาแกบกบแล้วก็จะเอาฟางนะคะฟางนะคะนี่นะคะกระสอบฟางป้าอรนะคะก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ มาค่ะทุกคนมาช่วยป้าทำนะคะ รีบทำก่อนค่ำมืดแล้ว แกบกบรูเลย นี่นะคะ ก็เสร็จไปหนึ่งแปลงนะคะเสร็จไปหนึ่งแปลง นี่นะคะ นี่นะคะ ป้าก็เอาแกบนะคะกบเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงนี้นะคะเอาเอาแกบนะคะกบ ส่วนแปลงนั้นนะคะป้าก็เอาฟางนะคะกบนะคะ ทดลองดูค่ะทุกท่าน ว่าแปลงไหนนะคะจะออกก่อนกันนะคะ ชำวันเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะว่ากี่วันนะคะจะจะออกนะคะ จะงอกออกนะคะ ระหว่างฟางและก็แกบนะคะที่กบนะคะ นี่นะคะ อันนี้ป้าก็ชำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะนี่นะคะ ป้าอรก็ขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูคลิปป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เวลาขนาดนี้ก็หกโมงกว่าแล้ว ก็ถือว่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แต้มหอมนะคะ แต้มหอมสองแปลงนะคะสองแปลง เดี๋ยวป้าก็จะเอารถ จะเอาน้ำมาลดนะคะ ขออภัยนะคะ ที่ป้าพูดผิดนะคะ จะเอาน้ำมาลดก่อนนะคะ ก็ถือว่าเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ รดแปลงละหนึ่งบัวนะคะ คุณ เอฟ ซี ก็ถือว่าโอเคนะคะ เรียบร้อยนะคะ แปลงหนึ่งนะคะป้าอรก็ลด หนึ่งบัวนะคะ หลังจากที่กบแกบแล้วก็กบฟางเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ